สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะอยู่ในหมวดของ Document ด้วยเครื่องมือเป็นของตัว Dimension เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยค่ะว่า Dimension ตั้งค่าอย่างไรบ้าง ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ สามารถใช้งานได้เลยจริงอันดับแรกเลยก็คือตัว Dimension Type มีให้เลือกอยู่รูปแบบนะคะก็คือ สี่ รูปแบบ รูปแบบแรกคือลูกศรถึงลูกศรหมายความว่า เส้นหนึ่งถึงเส้นหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันประเภทเดียวกัน ตัวที่สองนะคะก็คือวงกลมถึงลูกศรหมายความว่าวงกลมนับตัวเองเป็น center เสมอ ส่วนตรงปลายที่เป็นลูกศรเนี่ยอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดนะคะว่าอยากจะได้อะไร ส่วนตัวที่สามเนี่ยค่ะจะเหมือนตัวที่สองแต่ต่างตรงที่ว่าตัวที่สามเนี่ยจะไม่เห็นเส้น ตัวหนังสือฟอนต์ทั้งหมดเนี่ยค่ะจะไปอยู่ที่ปลายของลูกศรทั้งหมดเลย และตัวสุดท้ายนะคะก็เรียกว่า elevation dimension ก็คือใช้งานในรูปด้าน ส่วนต่อมาคือมีให้เลือกสองอย่างนะคะ คือ show dimension text only ก็คือโชว์แค่ตัว text ตามชื่อเลย ส่วน static dimension ก็คือเป็นเรื่องของการยืดหยุ่นนะคะ หรือว่าการทำให้ฟอนต์พวกของตัว dimension เนี่ยแก้ไขอัตโนมัติหรือเปล่า ส่วนต่อมา marker type มีให้เลือกรูปแบบค่ะว่าต้องการลูกศรหัวลูกศรประเภทไหนนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเลือกตรงนี้นะนะคะ ทางด้านขวาก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนักสีเบอร์ปากกานะคะ แล้วก็ business line ก็คือเป็นเรื่องของความยาวที่เราต้องการใช้เส้นว่าเราต้องการใช้เส้นแบบไหนนะคะ ยาวเท่าไหร่ อันนี้พวกนี้เราตั้งตั้งค่าได้ ส่วนต่อมาคือ text style ก็คือเรื่องของฟอนต์นั่นเองว่าเราต้องการใช้ฟอนต์แบบไหน ถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยก็เลือกภาษาไทยนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็มันจะเขียนว่าลูกศรอยู่บนเส้น ลูกศรอยู่ตรงกลางเส้น หรือลูกศรอยู่ข้างล่างเส้น ซึ่งถ้าเราเลือกเป็นแบบตัวกลางเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มันเป็น horizontal text หรือเปล่า ก็คือลูกศรเนี่ยอยู่ในแนวแนวตั้งเสมอ ซึ่งจะสามารถใช้เฉพาะตัวนี้เท่านั้น ตัวบน กับตัวล่างเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของถบดำที่อยู่หลัง background ถ้าเราต้องการใช้งานเนี่ยก็ต้องติ๊กเอาไว้ ส่วน frame นะคะก็คือสร้างกรอบให้กับตัว text นั่นเอง ต่อมา marker and business line เป็นเรื่องของความยาวนั่นเอง size ที่เป็นตัวของ marker นะคะก็ตั้งค่ากำหนดลงไปว่าต้องการใช้ขนาดเท่าไหร่ ตัว pointer เนี่ยค่ะก็มีให้เลือกใช้งานเหมือนกัน ซึ่งในกรณีที่เป็นของตัว dimension เนี่ยค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันว่าเออพื้นที่ dimension มันเล็กเกินไปจนอาจจะต้องมี pointer หรือเปล่า อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้ dimension detail นะคะ ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเช่น dimension ตัวนี้ค่ะ จะให้แสดงผลเรื่องของความสูงของ opening ด้วยหรือเปล่า ถ้าเราใช้นะคะ ก็สามารถติ๊กได้ เขาก็จะขึ้นเป็น dimension พร้อมกับระยะการติดตั้งที่เป็นความสูงของตัวช่องเปิด สุดท้ายก็เป็น property นะคะ ก็คือเรื่องของ information ต่างๆ ที่อยู่กับตัว dimension อันดับต่อมาคือวิธีการใช้งานเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำงานกันนะคะตรงนี้นะคะคือตัวที่เราใช้งานอยู่ วิธีการใช้งานนะคะ เราจะให้ทั้งสองฝั่งก็คือลูกศรทั้งสองตัวเนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ประเภทเดียวกัน โดยที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ให้เป็นขีดกลมๆสีดำแล้วกัน ซึ่งอาจจะอาจจะไม่ใช่สีดำนะคะ สีเนี่ยจะอ้างอิงจากพวกน้ำหนักตัวปากกาพวกนี้นะ วิธีการใช้งานนะคะ เราสามารถคลิกที่ หนึ่ง สอง สาม หรือว่า A B C คลิก สาม จุดนะคะ เสร็จแล้ว ดับเบิลคลิกที่ว่างนะคะสองที เขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ ค้อนเนี่ยค่ะ ก็คือให้เรามาวางว่าเราต้องการวาง แล้วก็กดวาง เขาก็จะเป็น dimension แบบนี้ อันนี้เห็นไหม เป็นถมดำ ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบอยากได้ dimension รวม ให้เราเลือก A กับ C คลิกคลิก อันนี้คือลักษณะของตัวลูกศรทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนล่ะ จากลูกศรและเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรก็ได้ ให้เราเลือกเป็นตัวที่สอง วิธีการใช้งานคือเราจะต้องเลือกจาก center เสมอ และก็เลือกตรงปลายนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกๆเหมือนกัน ข้อสังเกตก็คือว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะ fix มาเลยว่านี่คือ center ส่วนตรงนี้ค่ะสัญลักษณ์กลมๆนี้เนี่ยเปลี่ยนได้ อย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนเป็นขีด แต่ฝั่งนี้เปลี่ยนไม่ได้ ซึ่งตัวนี้เวลาเปลี่ยนใช่ไหมคะ ถ้าเราเปลี่ยนทั้งทั้งหมดเลยนะ เขาก็จะเปลี่ยนทุกตัว เพราะว่าเราเลือกเป็นแบบทั้งสองฝั่ง อ่ะ ไปต่อค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ คล้ายๆกับตรงนี้ ต่างกันตรงที่ว่าตรงเนี้ยเวลาเขาใช้งานเนี่ย มันจะเป็น dimension เนี่ยเขาจะมากองอยู่ที่มุมเดียวเท่านั้น และเส้นตรงนี้อาจจะหายไป แต่จะมีแค่ตรงปลายเท่านั้น ข้อสังเกตของตัว dimension ประเภทที่สองนะคะ ตัวนี้ที่เป็น center กับลูกศรอีกฝั่ง การใช้งานของเขาเนี่ยค่ะ มันจะไม่เหมือนกับตัวแรก การใช้งานของเขาเนี่ยคือคลิกแค่ครั้งเดียวเพื่อที่จะนับจาก center ไปถึงปลายเท่านั้น เขาไม่สามารถคลิกวางต่อเนื่องเป็นแบบอันแรกได้ เหมือนที่เราทำตอนแรกเนาะ เพราะถ้าเกิดเราคลิกต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ เขาจะนับจากจุด center เนี่ยเป็นหลัก แล้วก็บวกบวกบวกเพิ่มขึ้นไป ไม่ใช่การแบ่งซอยแบบ สี่จุดสี่ เท่ากันแบบนี้นะ เขาจะนับจาก center แล้วบวกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว dimension แบบนี้ค่ะ ไม่นิยมใช้ ดังนั้นหลักการใช้งานคือเรา center เนี่ย เรามักใช้แค่ครั้งเดียว เครื่องมือต่อมา ตัวรูปด้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปใช้อีกทีตอนมันเป็นรูปด้าน อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะวางในรูปด้าน อ่ะ สมมติว่าตรงนี้ละกันเนาะ dimension ใช่ไหมคะ ตรงนี้ elevation เป็นเวลาการใช้งานค่ะ คือเขาจะคลิกจากเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก่อนเพื่อหาจุดตั้งอ้างอิงเนาะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ขีดขึ้นมาค่ะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย จุดแรกอะคือ สาม เมตร จุดที่สองคือ สามจุดสามจุดสาม หมายความว่าอันนี้คือหนาขึ้นมา สามสิบ เซน ซึ่งถ้าตัวนี้ไม่ใช้เราสามารถลบทิ้งเหลือตัวเดียวได้ ส่วนเรื่องของตัว size ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็มาปรับย่อขนาดเอาเองนะคะ ว่าต้องการแบบไหน เปลี่ยนแบบสัญลักษณ์ไหม หรืออะไรพวกนี้ อันนี้คือเราแก้ไขอีกได้นะ นี่คือของตัวรูปด้านนะคะ กลับมา dimension ตัวต่อมา อ่ะ เรากลับมาที่สัญลักษณ์ของลูกศร ตอนนี้นะคะที่เราทำเนี่ยคือเป็นเรื่องรูปแบบของแนวแกน x และแกน y นะคะ ซึ่งเครื่องมือค่ะ เขาจะกดอยู่ถูเอ่ออยู่ที่เครื่องมือของตัวแกน x และแกน y เท่านั้น เริ่มแต่เส้นตรงก่อน การขีดเส้นตรงมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือการขีดเส้นตรง ถ้าเป็นการขีดเส้นเอียงโดยใช้เครื่องมือ x y เนี่ย ดูนะคะว่าเป็นแบบไหน คือเขาจะเป็นแบบนี้ แกน x กับแกน y เท่านั้น ซึ่งในความจริงเราอยากให้เขาทะแยงตามเส้นทำยังไง เราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะคะ ให้เป็นแบบเครื่องมือตัวที่สองแบบนี้ แล้วก็คลิกที่เส้นใหม่ คลิกที่เส้นใหม่ แล้วก็คลิกขึ้นไป เขาก็จะเปลี่ยนทะแยงแบบนี้ให้นะคะ นี่คือรูปแบบของการเขียนนะคะ ต้องเลือกใช้งานให้ถูกประเภทนะ มันถึงจะเอามาใช้งานตามนี้นะคะ อ่ะ ให้ดู อ่ะ จะเอียงนะคะ เราจะได้เส้นทะแยงอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คือเขาจะนับหัวกับท้ายเท่านั้น ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ dimension แบบโค้งตัวนี้เอาไว้ใช้กับกรณีที่มีวัสดุที่เป็นโค้ง อย่างเช่นผนังโค้งแบบวิธีการใช้งานคือให้เราคลิกอ่ะ คลิกเลือกเลยคลิก เสร็จแล้วก็คลิกต่อเนื่องโค้งตรงนี้อ่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเนาะ เขาจะขึ้นมาเป็น dimension แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยคลิกวาง อ่ะเขาก็จะวิ่งตามเส้นนี้นะ เดี๋ยวขอเป็นสายหลักนะคะ แล้วก็เพิ่มความยาว อ่ะจะได้รู้ว่ามันวิ่งมาจากไหนนะคะ เขาก็จะวิ่งแบบนี้ให้ อันนี้จะเป็นของเครื่องมือที่ใช้กรณีที่โค้งเท่านั้นนะคะ ส่วนต่อมาก็คือว่า dimension พวกนี้ค่ะ เป็น dimension แบบยังไม่เป็น static หมายความว่าเครื่องมือเขายังเป็นคำสั่ง auto อยู่ ถ้าในกรณีต้องการเพิ่มพื้นที่อย่างเช่น สี่จุดสี่จุดแปด ตรงนี้เนาะ อยากจะทำการเพิ่มระยะของพวกเฟอร์นิเจอร์ข้างใน เราสามารถเลือกที่เส้นของตัว dimension ค่ะ แล้วกลับไปที่เครื่องมือ dimension หนึ่งครั้ง กด Control ค้างไว้ แล้วก็คลิก คลิก คลิก เขาก็ทำการแบ่งพื้นที่ให้แบบนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวกันถูกไหมคะ ดังนั้นการเปลี่ยนเนี่ย คือเขาก็จะเปลี่ยนด้วยกันเหมือนกันทั้งเส้นเลย อ่ะ เปลี่ยนแบบนี้ เห็นไหมคะ อันดับต่อไปคือว่าอะไร คือถ้าเรามีการขยับอะไรพวกนี้ค่ะ dimension พวกนี้เขาจะตามไปด้วยเสมอ เท่ากับนี่คือข้อดีของการใช้คำสั่งที่ยังไม่เป็น static เราแก้ไข edit อะไรก็ได้ dimension พวกนี้เขาก็จะ auto ให้ ในกรณีต่อมาคือถ้าเราอยากจะลบทิ้ง เราสามารถเลือกที่จุดตรงนี้ค่ะ center แล้วเราก็ลบเครื่องหมาย delete หรือ backspace ก็ได้ dimension พวกนี้ค่ะ เขาจะกลับมาลงตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือการเพิ่มแล้วก็ลด แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการกด static static เนี่ยคือเป็นการที่เราบังคับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นแล้ว อย่างเช่นค่าตัวนี้เป็นค่าที่เราแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้น เราสามารถกด static เพื่ออะไร เพื่อที่เอาไปใช้ในกรณีที่แบบต้องการจะ copy ไม่อยากมานั่งกดกดกดทุกๆครั้งนะคะ สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ เราต้องเลือกเส้นแล้วก็มากด static dimension นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค ข้อแตกต่างตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่เรากดคำว่า static dimension แล้ว dimension ตัวนั้นจะไม่สามารถเป็นคำสั่ง auto ได้อีกต่อไป แต่ข้อดีคือเขาสามารถ copy ได้ ส่วนตัวไหนที่ยังไม่ได้กด static เนี่ย เขา copy ไม่ได้ เหตุผลเพราะเขาจะเกาะกับวัสดุที่เราเขียนไปตั้งแต่แรก นี่คือข้อแตกต่างของ static และไม่เป็น static ในกรณีที่เรากดแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกคำสั่ง copy และนำไปวางที่ชั้นอื่นได้ เช่น ชนี้อย่างเงี้ยคือเขาก็จะขึ้นแค่นี้ ถ้าสมมติว่าเราก๊อปทั้งคู่เนาะ เอาใหม่ ถ้าเราก๊อปทั้งคู่เลย ทั้งตัวที่เป็น static และไม่ใช่ static copy นะ ดูนะคะ เห็นไหม เขาจะขึ้นมาแค่ตรงนี้เท่านั้น ซึ่งตัวล่างเขาไม่มา เหตุผลเพราะว่าเนี่ยเขาเกาะกับ dimension เขายังไม่เป็น static ตัวเลขนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้น คุณจะดึงกว้างไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ dimension ไม่มี ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็เหมือนเราเป็นคน manual มันเองแล้ว แต่พวกนี้ยังคงเป็นคำสั่ง auto อยู่นะคะ ข้อแตกต่าง ส่วนเรื่องของฟอนต์เนี่ยค่ะ คือเราสามารถเปลี่ยนอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์เราสามารถมาเลือกตรงแบบ measure value นะคะ แล้วก็มาเป็น custom text แล้วก็พิมพ์ไปเลยก็ได้ว่าเราต้องการให้เป็นอะไร คิว เอ ซึ่งตัวเนี้ยไม่มีผลอะไรแล้ว เขาจะไม่ใช่ auto ต่อไปนะคะอ่ะส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวที่เป็นแบบเอ่อ pointer pointer เอาไว้ใช้ในกรณีที่พื้นที่เล็กมาก อย่างเช่น ต้องการเปลี่ยนตัวเนี้ยนะคะ ให้มี pointer เราสามารถคลิกตรงคำว่า pointer ได้ เขาก็จะขึ้นเป็นแบบ pointer แบบนี้ให้ ส่วน pointer เนี่ยก็มาตั้งค่าเอานะคะ ใส่ระยะยังไง องศาเท่าไหร่ ขนาดลูกศรความกว้างความยาวเท่าไหร่ อันนี้เรามาตั้งค่าเพิ่มเติมเอานะ นะคะ แต่ว่ามี pointer เอาไว้ให้ใช้ โอเค อ่ะ เครื่องมือ dimension ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัว dimension เนี่ยที่เอาไปใช้กับพวก ทรี ดี document นะ เหมือนกันเลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้เนาะ อย่างเช่น เดี๋ยวทำให้ดูแบบไวๆแล้วกันเนาะสมมุติเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องการแบบทำ dimension ในหน้า ทรี ดี เราสามารถเลือกเป็นแบบ create ทรี ดี นะคะอ่ะพอเป็น ทรี ดี แบบนี้แล้วใช่ไหม เราสามารถใช้คำสั่ง dimension ใน ทรี ดี ได้ ในการเอามาทำ ทรี ดี แต่ว่าเลือกเอ่อดูตำแหน่งของพวกแนวให้ดีๆแล้วกันเนาะนะคะ มันขึ้นแกนได้เปล่าก็จะเป็นแบบตามแกนแบบนี้นะคะ เพื่อใส่ dimension มันก็จะดูเล็กๆหน่อยเนาะอาจจะต้องมาเปลี่ยนฟอนต์เพิ่มเอานะคะ หรือว่ามาขยับอะไรพวกนี้อีกทีนึงอะไรแบบนี้นะคะ เราจะสามารถใช้งานในเรื่องเครื่องมือที่เป็นของทาง ทรี ดี ได้นะคะ ก็จะประมาณ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องมือทางด้าน dimension นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในเครื่องมือต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ